เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
ทุกวันนี้อันตรายจากสารเคมีสู่ลูกน้อยเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างที่สุด พ่อแม่ยุคใหม่จึงหันมาเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ เพราะมั่นใจได้ว่าปราศจากสารเคมี เพื่อเป็นของขวัญส่งต่อให้ลูกน้อย ด้วยความรักความห่วงใยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ด้วยความรักที่อยากเห็นลูกน้อยมีสุขภาพผิวที่ดี ไม่เกิดอาการผดผื่นคันหรือแพ้สารเคมี ก็ได้ทำให้ผู้แทนธุรกิจรายนี้ เริ่มต้นศึกษาเรื่องออร์แกนิกอย่างจริงจัง และคิดทำผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกสำหรับเด็กที่ปลอดภัยและดีต่อลูกน้อยของทุกๆคนค่ะ
สินค้าที่เป็นออร์แกนิกหรือสินค้าที่เป็นธรรมชาติเนี่ยได้รับการตอบรับสูงมากจากคุณแม่สมัยใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะอยากเลือกสิ่งที่เป็นธรรมชาติให้กับลูกเขา
ในทุกๆปีจะมีเด็กเกิดใหม่ในอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กชนิดใหม่ๆ ก็ก้าวขึ้นมามีบทบาทมากขึ้นเช่นกัน โดยในปี 2555 คาดการณ์ว่าสินค้าประเภทนี้น่าจะมีโอกาสเติบโตขึ้นอีก 15-20% หรือมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ละมุนเรามี target ของเรา ซึ่งลูกค้าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับธรรมชาติ แล้วก็สารทำความสะอาดเป็นโซเดียมลอริลซัลเฟตก็คือตัวนี้ที่ทำให้ระคายเคือง แต่ของเราเนี่ยเป็น food enzyme ในการทำความสะอาด
คุณหญิงยังบอกเบลอีกด้วยค่ะว่า ผลิตภัณฑ์ทุกๆชิ้นได้รับเครื่องหมายฉลากเขียวหรือ Green Label จากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ร่วมกับสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือสมอ มาตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบัน คุณพ่อคุณแม่จึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยและคุณภาพของผลิตภัณฑ์เพื่อลูกน้อยเหล่านี้ค่ะ
ละมุนเราไม่ได้ขายของให้ลูกค้าอย่างเดียว ทุกวันนี้เนี่ยลูกค้าเราเนี่ยเปรียบเสมือนเพื่อนเรา เวลาลูกเขามีปัญหาอะไรเขาโทรมาหาหญิงตลอด จงทำในสิ่งที่ตัวเองรัก มันไม่เคยเหนื่อยอะค่ะ ที่จะต้องพัฒนาสิ่งดีๆ หรือพัฒนาสูตรใหม่ๆ ให้กับลูกค้า
ความรักและความใส่ใจต่อสิ่งสิ่งหนึ่ง ก็สามารถนำมาสานต่อเป็นอาชีพที่มีคุณค่าและได้รับการตอบรับที่ดีได้ค่ะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้ค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้เบลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด